เอเมนนะครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันนะครับพระวจนะคำของพระเจ้านะครับในพระธรรมโรมบทที่สิบสามข้อสิบเอ็ดถึงสิบสี่ครับ พระธรรมโรมบทที่สิบสาม ข้อสิบเอ็ดถึงสิบสี่ ครับ ให้เรามาอ่านพระวจนะคำของพระเจ้าเดี๋ยวตอนนี้ด้วยกันครับ พระธรรมโรมบทที่สิบสามข้อสิบเอ็ดถึงสิบสี่นอกจากนี้ท่านควรรู้กาลสมัยว่าบัดนี้เป็นเวลาที่เราควรจะตื่นจากหลับแล้ว เพราะว่าเวลาที่เราจะรอดนั้น ใกล้ กว่าเวลาที่เราได้เริ่มเชื่อนั้น กลางคืนล่วงไปมากแล้ว และรุ่งเช้าก็ใกล้เข้ามา เราจงเลิกการกระทำ ของความมืด จงสวมเครื่องอาวุธของความสว่าง เราจงประพฤติตัวให้เหมาะสมกับเวลากลางวัน มิใช่เลี้ยงเสพสุราเมาไม้ มิใช่หยาบโลลามกมิใช่วิวาทริษยากัน แต่ท่านจงประดับกายด้วยพระเยซูคริสต์เจ้าและ อย่าจัดเตรียมอะไรไว้บำรุงบำเรอตัณหาเนื้อหนังให้เราอธิษฐานเผื่อพระเจ้าคำของพระเจ้าในตอนนี้ด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าข้าแต่พระองค์ขอพระองค์ได้ทรงโปรดสถิตอยู่ท่ามกลางและดูแล ข้าพระองค์ทั้งหลายประทานความเข้าใจประทานสติปัญญาให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายจะ มีความเข้าใจและตระหนักถึงการดำเนินชีวิต บนโลกนี้ตามคำเตือนที่พระองค์ได้ทรงโปรดเตือนข้าพระองค์ทั้งหลายผ่านพระธรรมโรมบทที่สิบสามข้อสิบเอ็ดถึงสิบสี่พระองค์เจ้าค่ะสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมน ครับวันนี้ผมขออนุญาตแบ่งปันในเรื่องของคริสเตียนจะดำเนินชีวิตอย่างไรในโลกนี้นะครับ คริสเตียนจะดำเนินชีวิตอย่างไรในโลกนี้ ก่อนอื่นข้าพเจ้าขอเป็นพยานนิดหนึ่ง ข้าพเจ้ารับใช้พระเจ้าตั้งแต่หัวดำจนกระทั่งตอนนี้สง่าราศีเต็มเต็มหัวไปหมดละพี่น้องครับ นะครับข้าพเจ้าเห็นการสร้างคริสตจักรเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะข้าพเจ้าผูกพันตัวกับอาจารย์อำนวยเจริญเรืองนะครับ อย่างน้อยที่สุด สามคริสตจักรเกิดขึ้น นะครับในช่วงชีวิตของข้าพข้าพเจ้า ข้าพเจ้าถือว่าเป็น เป็นกำไรอย่างที่สุดแล้วเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยก็ขอ ขอให้เป็นสิ่งที่พระเจ้าจะทรงโปรด นะครับให้สิ่งต่างๆขับเคลื่อนไปตามน้ำพระทัยสูงสุดของพระเจ้าและตอนนี้ก็มีคริสตจักรอีกหลายคริสตจักรก็กำลังรอคอยที่จะ ถูกขับเคลื่อนให้ก่อสร้างนะครับและให้สำเร็จภายในปีนี้นะครับแล้วก็อีกหลายๆคริสตจักรก็ยังคงรอคอยในการที่จะ มองหาที่ดินมองหาที่ต่างๆข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งนี้นะครับเพราะอะไรครับ ข้าพเจ้าเชื่อพระเจ้ามาประมาณสิบกว่าปีนะตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดตอนนี้สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ยี่สิบปีแล้วสิใช่ไหมยี่สิบปีแล้วนะครับ นะครับ ครึ่งหนึ่งของชีวิตของข้าพเจ้าเนี่ยก็ ไม่ได้ร่วมนิมิตกับอาจารย์อำนวยครึ่งหนึ่งสำหรับการรับใช้นะครับ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็ร่วมนิมิตกับอาจารย์อำนวยนะครับ ครึ่งหนึ่งที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นนะครับก็รับใช้พระเจ้านะครับพระเจ้าก็จัดเตรียมข้าพเจ้าไปไว้ตามจุดต่างๆไปทำภารกิจตามดอยตามอะไรต่างๆนะครับแล้วก็มีโอกาสได้สร้างคริสตจักรอยู่หนึ่งคริสตจักรนะครับซึ่งเป็นคริสตจักรที่สร้างแบบ จากแรงกายอย่างแท้จริงต้องไปตัดไม้ในป่า มาทำเป็นเสา ต้อง บรรทุกลากสังกะสีหลังคาโบสถ์นะครับจาก จาก <laughs> จากพื้นที่ราบไปสู่บนดอยอย่างแท้จริงต้องตอกตะปู ทุกเกือบทุกตัวนะครับแล้วก็ต้องทำสิ่งสารพัดกว่าจะสร้างเป็นคริสตจักรได้ ยากพี่น้องครับยากมากเลย ครับนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีแรงต้านจากคนในชุมชนคนในสังคมนะครับแต่หลังจากคริสตจักรถูก ถูกเปิดแล้วนะหลังจากที่ใช้แล้ว จนมาถึงวันนี้คริสตจักรแห่งนั้นก็ยังเป็น พรต่อชุมชนนั้น จนมาจนกระทั่งมาถึงปัจจุบัน นะครับ และอีกครึ่งหนึ่งของการรับใช้พระเจ้าของข้าพเจ้าเนี่ยก็อยู่กับอาจารย์อำนวยผูกพันตัวอยู่กับอาจารย์อำนวย นะครับข้าพเจ้าก็เห็นความมุ่งมั่นของอาจารย์อำนวยในการสร้างคริสตจักรพี่น้องครับ อาจารย์อำนวยสร้างคริสตจักรโดยเฉพาะ ซี วี ซี ลำพูนนั้นจาก จากขยะพี่น้อง นะครับจากขยะโดยการประกาศนิมิตและเป้าหมายว่าเราจะสร้างโบสถ์นะพี่น้องและ ให้พี่น้องรวบรวมขยะจากบ้านที่เป็นขยะที่สามารถที่จะเอาไปขายได้ นะครับมาทุกๆสัปดาห์เลยเอามากองไว้หน้าโบสถ์ เออเอามากองไว้หน้าโบสถ์แล้วหลังจากนั้นพี่น้องก็ทำตามพี่น้องครับด้วยใจสัตย์ซื่อ นะครับด้วยใจที่สัตย์ซื่อนะครับจน เอาขยะไปขายได้ทุกสัปดาห์นะครับจริงๆก็ได้ไม่กี่ไม่ไม่กี่บาทมั้งอาจารย์อำนวยนะครับไม่กี่หมื่น ใช่ไหมครับไม่ถึงหมื่นด้วยซ้ำไป แต่พระเจ้าอนุญาตให้อาจารย์อำนวยนั้นมีคริสตจักรซึ่งเป็น ซี วี ซี ลำพูนอยู่ณเวลานี้ นะครับด้วยการสร้าง อย่างง่ายๆและใช้งบประมาณเท่าไหร่ครับ ศูนย์บาทพี่น้องครับเห็นไหมครับศูนย์บาทเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีนิมิตและเป้าหมายอย่างชัดเจนกับพระเจ้าเนี่ยและผู้ที่อยู่ภายใต้ ถ้าถ้าผู้นำนะครับมีนิมิตและเป้าหมายอย่างชัดเจนและ ผู้ที่อยู่ภายใต้นะครับ ตอบสนองนิมิตและเป้าหมายนั้นงานของพระเจ้าจะขับเคลื่อนไปเห็นไหมครับพี่น้องครับอันนี้เป็นคำพยานเล็กๆน้อยๆนะครับตอนนี้ก็เลยไปสิบสองนาทีแล้วนะครับ คริสเตียนจะดำเนินชีวิตอย่างไรในโลกนี้ในพระธรรมโรมบทที่สิบสามข้อสิบเอ็ดถึงสิบสี่ ครับ ก็ ให้เรานั้นได้ตระหนักถึงสิ่งที่กำลังเป็นไป ท่ามกลางการดำเนินชีวิตอยู่ในเวลานี้ นะครับในแต่ละ ช่วงยุค ในแต่ละสมัย นะครับจะไม่เหมือนกัน จะไม่เหมือนกันพี่น้องครับ ในยุคนี้สมัยนี้ในสิ่งที่เกิดขึ้นณเวลานี้ อาจจะไม่เคยเกิดขึ้นเลย นะครับในยุคเก่าก่อนหรือว่าในยุคช่วงสิบปีที่ผ่านมาด้วยซ้ำไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คริสเตียนจะดำเนินชีวิตอย่างไรในโลกนี้ มีหลักการ ที่เรานั้นจะสามารถ ดำเนินชีวิตตามหลักที่พระเจ้าได้วางเอาไว้ เราไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปปรับตัวกับยุคสมัยต่างๆที่กำลังจะเปลี่ยนไป แต่ขอให้เราปรับตัวให้เข้ากับพระวจนะคำของพระเจ้าที่สอนเรา ในแต่ละเรื่องเอเมนไหมครับพี่น้องครับ โรมบทที่สิบสามข้อสิบเอ็ดถึงสิบสี่ ก็บอกเราเอาไว้ว่าอย่าให้เรา หลับ เออนะครับเราควรจะตื่นจากหลับ เพราะว่าเวลาที่เราจะรอดนั้นใกล้กว่าเวลาที่เรานั้นจะเริ่มเชื่อ พี่น้องครับ หลับในที่นี้หมายถึงว่าการเฉยเมย ต่อน้ำพระทัยของพระเจ้าการเฉยเมยต่อ หลักการการเฉยเมยต่อ เอ่อต่อสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงเตือนเราไว้ นะครับในยุคนี้สมัยนี้แต่ขอให้เราตื่นพี่น้องครับ พระเจ้ายังเตือน ในข้อสิบสองบอกว่า กลางคืนล่วงไปมากแล้ว และรุ่งเช้าก็ใกล้เข้ามาแล้ว จงเลิกการกระทำของความมืดและจงสวมเครื่องอาวุธแห่งความสว่าง เพราะฉะนั้นวันนี้คริสเตียนจะดำเนินชีวิตอย่างไร มีอยู่ สองประการด้วยกัน นะครับประการแรกคือดำเนินชีวิตโดยพึ่งพากำลังจากพระเจ้า พี่น้องพูดพร้อมกันครับ ดำเนินชีวิตโดยการพึ่งพา กำลังจากพระเจ้า เอเฟซัสบทที่ห้าข้อสิบห้าบอกว่า เหตุฉะนั้นท่านจงระมัดระวังในการดำเนินชีวิตให้ดี อย่าเหมือนคนไร้ปัญญาแต่ให้เหมือนคน มีปัญญา วงเล็บ ต้องเป็นปัญญาจากพระเจ้าด้วยเห็นไหมครับ ให้เราดำเนินชีวิตโดยมีปัญญาครับ คนที่มีปัญญาจากพระเจ้าก็เหมือนกับเรา มีดวงตา มีสมองของพระเจ้าอยู่ท่ามกลางชีวิตของเรา ผู้เชื่อต้องพึ่งพาพระเจ้าทุกเรื่อง เรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องอะไรต่างๆพึ่งพาพระเจ้าพี่น้องครับ ให้เรามีกำลังขึ้นในการกระทำตามคำสอนของพระองค์ จริงๆแล้วคำสอนของพระเจ้าเนี่ย คำสอนของพระเยซูคริสต์หรือว่าคำเตือนต่างๆในพระคริสตธรรมคัมภีร์เนี่ยโดยกำลังของมนุษย์ไม่สามารถทำได้นะพี่น้อง แต่วันนี้เราขอบคุณพระเจ้าไหมครับ ที่เราสามารถทำได้ในหลายๆข้อในหลายๆพันธสัญญาในหลายๆคำเตือนของพระเจ้า เหตุก็เพราะว่าเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์เราพึ่งพาพระเจ้าอย่างแท้จริง เราจึงสามารถก้าวข้ามต่างๆและเดินไปสู่ เส้นทางที่พระเจ้าและชีวิตตามน้ำพระทัยสูงสุดของพระเจ้าได้ฮาเลลูยาเพราะฉะนั้น นะครับผู้เชื่อรวมไปถึงคริสเตียนจะต้องพึ่งพาพระเจ้าอย่างสุดใจ ในการดำเนินชีวิตกับ โรมบทที่ห้าข้อหกบอกว่าขณะเมื่อเราขาดกำลังพระคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนเพื่อช่วยคนบาปในเวลาที่เหมาะสม มนุษย์เรานั้นขาดกำลังในการทำความดีอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ นะครับคิดที่จะทำดีแต่ยังไงครับ ทำไม่ได้ นะครับทำไม่ได้ ด้วยเหตุนี้ครับพระเยซูคริสต์จึงสิ้นพระชนที่ไม้กางเขน ทุกสิ่งในชีวิตคริสเตียนจึงไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ถ้าพึ่งพาพระองค์ ถ้าคริสเตียนไม่พึ่งพา พระเยซูคริสต์ การตายบนไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์ก็เปล่าประโยชน์พี่น้องครับ เพราะกางเขนของพระเยซู คริสต์คือฤทธิเดชและฤทธิอำนาจของพระองค์นั่นเองฮาเลลูยา ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสิบสามบอกว่า ข้าพเจ้าผจญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า ผู้ที่กระทำตามพระวจนะของพระเจ้านั้น จะเต็มไปด้วยฤทธิเดช เต็มไปด้วยฤทธิ์อำนาจที่มาจากพระเจ้า พระองค์ทรงสัญญาว่าจะอยู่กับเราจนกว่าจะสิ้นยุค อยู่กับเราอยู่ท่ามกลางเราพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ไหน หลายๆคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะทำไมทุกข์ยากจังเลยทำไมเจ็บป่วยทำไม เป็นอย่างนี้ทำไมเป็นอย่างนั้น พระเจ้าอยู่ที่ไหน แท้ที่จริงแล้วพระเจ้าอยู่กับท่านนั่นแหละ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาก็คือ ความคิด และสิ่งที่อยู่ในใจเราเราคิดว่าพระเจ้าไม่ได้อยู่กับเรา แท้ที่จริงเมื่อเราเชื่อในการเขนของพระเยซูคริสต์แล้ว เมื่อเรารู้ว่าการเขนของพระเยซูคริสต์จะนำไปสู่การปลดปล่อยทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้ท่ามกลางความเชื่อของเรา ความเชื่อนั้นเรายึดถือเอาไว้ได้แต่กระบวนการขั้นตอนต่อไป เราไม่ได้เชื่อว่าพระองค์ทรงอยู่กับเรา เพราะฉะนั้นฤทธิ์อำนาจต่างๆรวมไปถึงฤทธิเดชของพระเจ้าก็ไม่สามารถทำการได้พี่น้อง เพราะฉะนั้นนอกจากเราจะเชื่อว่า กางเขนของพระเยซูคริสต์ช่วยให้เรารอดแล้วและเราก็เชื่อว่าการเขนของพระเยซูคริสต์คือฤทธิเดชในการที่จะพาเราก้าวไปสู่ ประสบการณ์ที่สดใหม่ก้าวไปสู่ประสบการณ์ที่อัศจรรย์กับพระเจ้าได้ ฮาเลลูยาพระธรรมโรมบทที่แปดข้อสามสิบเอ็ดบอกว่า แต่เหตุว่าเหตุการณ์ทั้งปวงเหล่านี้เรามีชัยเหลือล้นโดยพระองค์ ผู้ได้ทรง รัก เราทั้งหลาย พระเจ้า ไม่ได้ให้เรามีชัย โดยเหตุเพราะว่า เรา เอ่อเป็นคนหน้าตาดี เราเป็นคนนิสัยดีไม่ใช่เนี่ย พระเจ้า ให้เรามีชัยเหลือล้น โดยพระองค์ผู้ทรงรักเรา พระองค์ ช่วยเราให้เรามีชัยเพราะ พระเจ้ารักท่านฮาเลลูยา หัวข้อที่สองนะครับประพฤติตัวให้เหมาะสมสำหรับกลางวัน กลางวันก็หมายถึงความสว่างความดี นั่นเอง เอเฟซัสบทที่ห้าข้อแปดบอกว่าเพราะว่าเมื่อก่อนท่านเป็นความมืดแต่บัดนี้ท่านเป็นความสว่าง ในองค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อก่อนท่านเป็นความมืดแต่ตอนนี้ เราเป็นความสว่างเอเมนไหมครับ พระเจ้าบอกว่าเราเป็นความสว่างของพระองค์ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ยอห์นบทที่แปดข้อสิบสองบอกว่าอีกครั้งหนึ่งพระเยซูคริสต์ ตรัสกับเขาทั้งหลายว่าเราเป็นความสว่างของโลกเราจะเดินในทางสว่าง โดยได้เดินตามทางของพระเยซูคริสต์นั่นเอง พี่น้องครับ พระเยซูคริสต์บอกว่าเราเป็นความสว่างของโลกและเราก็เป็นความสว่างของพระเจ้าด้วย เราก็เป็นความสว่างของพระเยซูคริสต์ด้วย ฮาเลลูยาเพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นความสว่าง ผู้ที่เข้ามาหาพระองค์ จะหายเหนื่อย ไม่ ต่อสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นภาพรวมของโลกที่หลายๆคนกำลังกังวลอยู่ณเวลานี้ ข้าพเจ้ารู้ดีว่านี่คือการขับเคลื่อนของพระเจ้าอีกรูปแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นวันนี้เราจึง อยากจะเห็นสิ่งต่างๆเกิดขึ้นท่ามกลาง ความเป็นไปของโลกว่าพระองค์จะทรงให้โลกนี้เป็นไปอย่างไรพี่น้องครับให้เราอธิษฐานเผื่อเยอะๆอธิษฐานเผื่อ ประเทศต่างๆอธิษฐานเผื่อผู้นำอธิษฐานเผื่ออิสราเอลอธิษฐานเผื่อประเทศไทยอธิษฐานเผื่อ หลายๆมุม ที่เราจะเห็นพระเจ้านั้นขับเคลื่อนไปตามทางที่พระองค์ได้ทรงวางเอาไว้ แต่ณขณะเดียวกันเราก็ต้องรักษาใจรักษาชีวิตรักษาจิตวิญญาณของเราให้อยู่ต่อจำเพาะพระพักตร์ของพระองค์ สุภาษิตบทที่สี่ข้อยี่สิบสามบอกว่าจงรักษาใจของเจ้าด้วยความระวังระไวรอบด้านเพราะชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจ เอเมนไหมครับฟิลิปปีบทที่ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อแปดบอกว่าดูก่อนพี่น้องทั้งหลายในที่สุดจงใคร่ครวญถึงสิ่งที่จริงสิ่งที่น่านับถือสิ่งที่ยุติธรรมสิ่งที่บริสุทธิ์สิ่งที่น่ารักสิ่งที่ทรงคุณ คือถ้ามีสิ่งใดที่ล้ำเลิศสิ่งใดควรแก่การสรรเสริญจงใคร่ครวญดู พระเจ้าจะให้สติปัญญาเราในการใคร่ครวญสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ ถ้าเราพึ่งพาพระเจ้าอย่างแท้จริง ฉะนั้นวันนี้วิถีการดำเนินชีวิตคริสเตียนในโลกนี้วันนี้ นะครับให้เราย้อนกลับไป ยึดมั่นเอาคำสอนของพระเจ้ายึดมั่นเอาพระคำของพระองค์เพื่อชีวิตของเราจะได้อยู่รอดปลอดภัยและยืนระยะเวลาแห่งความเชื่อได้อย่างยาวนานจนกระทั่ง วันสุดท้ายของชีวิตบนโลกนี้เอเมนไหมครับพี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าข้าแต่พระองค์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรง ประทาน สติปัญญาประทานความคิด ประทานความเชื่อ ประทานเป้าหมายและประทานนิมิตให้กับข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตและจิตวิญญาณที่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ได้ รับการช่วยกู้ที่มาจากพระองค์ผ่านกางเขนของพระเยซูคริสต์ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าแม้ว่าวันเวลาจะผ่านไป วันเวลาจะล่วงเลยไปพระองค์เจ้าค่ะแต่ข้าพระองค์ทั้งหลายเชื่อว่า จิตวิญญาณของข้าพระองค์ทั้งหลายจะสดใหม่ ในพระองค์ทุกๆวัน ถึงแม้ว่าร่างกายของข้าพระองค์จะเสื่อมโทรมลง เผชิญและผจญกับโรคระบาดและสิ่งต่างๆโรคภัยไข้เจ็บต่างๆแต่จิตวิญญาณของข้าพระองค์ทั้งหลายจะสดใหม่อยู่ตลอดเวลาและสม่ำเสมอ รอคอยการเสด็จกลับมา ของพระเยซูคริสต์ด้วยใจที่จดจ่อเปรียบเสมือนเจ้าสาวที่น้ำมันนั้นเต็มตะเกียงพระองค์เจ้าค่ะ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดสอนข้าพระองค์ทั้งหลายในการดำเนินชีวิตบนโลกนี้ท่ามกลางสถานการณ์ณเวลานี้ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดสถิตอยู่ท่ามกลางและดูแลพระองค์เจ้าค่ะพี่น้องของข้าพระองค์ทุกคนผู้นำทุกท่านพระองค์เจ้าค่ะอาจารย์สิทธิ์รวมไปถึงคณะ ทีมงาน ซี วี ซี พิษณุโลกทุกท่านพระองค์เจ้าค่ะโอหัวหน้าแขกหัวหน้าเขตหัวหน้าแขวงพระองค์เจ้าค่ะรวมไปถึงผู้นำอำเภอผู้นำจังหวัดพระองค์เจ้าค่ะรวมไปถึงหัวหน้าเซลล์และพี่เลี้ยงทุกท่านที่จะมี กำลังและมีสติปัญญาของพระเจ้าท่ามกลางการดำเนินชีวิตและการรับใช้พระเจ้าอย่าง เต็มที่เต็มขนาดถึงความเชื่อของเขาพระองค์เจ้าค่ะสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพี่น้อง รับกำลังที่มาจากพระเจ้าและขอ การขอพระพรที่มาจากพระเจ้าโปรดพระพรพี่น้องตลอดวันนี้ ที่ดำเนินชีวิตอยู่เอเมนไหมครับพี่น้องครับ